กูก็เป็นตัวกูกันอยู่ตลอดไม่มีใครมาลงในตอนกูซ้อมมันไม่มีใครมาปลอบและในตอนกูท้อนั้นมีแค่เพื่อนกับพี่ที่เข้ามากอดมองที่ใจกูเต็มไปด้วยแผลลึกและแผลถลอก กูก็เปลี่ยนตัวกูกันอยู่ตลอดไม่มีใครมารู้ในตอนกูเศร้ามันไม่มีใครมาปลอบและในตอนที่กูนั้นท้อมันมีแค่เพื่อนกับพี่ที่เข้ามากอดมองที่ใจกูเต็มไปด้วยแผลลึกและแผลถลอกถึงตัวกูจะไม่ไหวแต่ว่าใจกูไม่กระจอกมันจะเป็นยังไงกูก็ไม่รู้แต่กูต้องทำมันก่อนกูต้องทำมันก่อน How far the wind สิ่งที่กูเจอมันพากูมายืนอยู่ตรงนี้เวลามันพาไปนานมันถึงเวลาที่กูต้องเป็นสักทีมันคงไม่ผิดอะไรถ้ากูต้องการจะดีกว่านี้และในวันนี้ถ้าใครจะไปกูคนนี้ก็ไม่ได้เสียกูไม่อยากเป็นหมาที่เดินได้แค่ข้างในกระดาษมันมีอะไรต้องมาทำไมที่กูได้เขียนลงในกระดาษสิ่งที่กูทำลงไปมันไม่ใช่พรสวรรค์หรือฟ้าประทานกูทำเพื่อตัวเองและใครหลายคนที่ยังต้องการฝันของกูนั้นมันสำเร็จตั้งแต่ที่กูได้ฟัง We are the same และพวกมึงจะรู้อะไรเพราะกูแค่ feel ไปตามเพลงและที่มึงไม่รู้อะไรก็เพราะพวกมึงแค่ฟังไปตามเทรนโทษไปหมดทุกอย่างแต่มึงไม่เคยจะโทษตัวเองควรจะคิดสักนิดและพิจารณาตัวเอง กูนั้นไม่มีทางจะแพ้เพราะกูคือโกดกูคือแพ้เลือกมาแล้วทำมันให้ดี For my life for my fam แต่กูนั้นพาเพื่อนกูทุกคนขึ้นไปอยู่บนแหลมที่มันจอดอยู่หน้าแบน Pull up with the gang, pull up with the mob, pull up with the cop, fuck with the cop ตัวกูมันแดงตอนที่กูพอไม่ต้องมาแสดงเพราะกูดูมันออกถ้าไปตามแพ้ถึงตายก็ไม่ออกเจอกู understand ไม่ต้องบอก Fight for my fam ไม่มีจอดแพ้กันไม่เป็นเพราะพวกกูไม่กระจอกพวกมึงน้ำกันแค่เศษแต่พวกกูน้ำกันเป็นร้อยร้อยของกูเป็นเขตแต่ว่าของมึงน้ำมันแค่ร้อยอ่ะของมึงน้อยอ่ะของมึงน้อยอ่ะของมึงน้อย เปลี่ยนไปแล้วมึงไม่มีสิทธิ์ดูพันล้อก็ไม่ได้ผิดให้มึงจำจุดที่กูคิดทำประจำเพื่อที่จะลิดบอกกับเพื่อนว่าเราต้องรีบทำทุกอย่างให้เหมือนกับเว
ในบางทีทำเรื่องที่ผิดโทษกัญชาเพื่อดึงสติ มึงไม่รู้กูนึกอดีต ในบางทีกูอยากจะหลีก และเส้นทาง street กูนั้นเลือกมันแล้วกูแค่อยากจะสู้ ที่คนบอกว่ามันไม่ดีกูพับเข้าไปมันทำกู feeling good มันเลยนะ for my gang for my homie มึงไม่รู้หัวใจของกูมันนะโคจริง Bitch you cold war นี่คือ cold war และกูบอกไปแล้วชีวิตนี้กูแทบ so hard อยากจะเก็บเงินในกระเป๋าก็ยากอยากจะ make money สูงเป็น rack so wrong และการแต่งตัวของกูหลุดตูดจนคนมอง และกูเกิดมาจาก BP ไม่ใช่คนคอน
My slime มีจุดฟักไม่ทีมฟดหมดสวอลลิ่งไอ้เหี้ยกูจะเอาแม่งทุกตัว และทุกคนที่มาคิดจะ try me yeah I'm on gang stand ten toe ให้มึงนับดูว่ากี่ตีกูไม่เคยจะต้องการบียอมไม่ได้เรื่องของศักดิ์ศรี Some people say they put me down I don't for it I just forgot that to me allow และมึงยังคิดกันอยู่ไหมว่าไอ้เด็กเชี่ยคนนี้ไม่เหมือนเดิมหรือว่ามันยังเหมือนเก่ามองไม่ให้ใครนอกจากจิตกับไม่แฟนที่ผ่านมาในวันละในวันเก่า I'm on the road มึงกันหรือเปล่า You still do the most เท่ากูหรือเปล่า My slime LV gang shit man ไอ้เด้อ slack slack slack.